อ๋อที่สี่ใบตัวนี้ใช่ไหมมีเนี่ยที่เข้า หรือจะให้เติ้ลเข้า
นี่เป็นดาราใช่ไหม
เพื่อนขอมุมบ้างเนี่ย
นี่เป็นดาราใช่ไหม
เป็นดาราครับแต่แต่งให้แก่ไม่ได้แต่งให้ให้ให้หนุ่มแต่งให้แก่
เออเออ
ไปคุณ
เลยเหรอพี่หนา
อ่ะจัดเต็มครับจัดเต็มครับ
ตายแล้วถ้ามันไม่สวยจะทำไงเนี่ย
เฮ้ยเราต้อง
แต่งคนแก่
มีอะไรไปอ้างอิง YouTube บ้างดิ
พี่แค่นี้ก็พอแล้วมิ้น
เผื่อคนเขาอยากมาดูว่า
เทคนิคการทำให้แก่
เราแต่งเออแต่งหน้าแก่ไงคือเราต้องหาเด็กที่มันหน้าแก่มาก่อน
หน้าแก่อยู่แล้วเมื่อก่อน
ใช่
ทำอะไรอ่ะอย่ายิ้มบ่อยรอยมันจะขึ้น
โอ้โหโอ้โหเยอะคนนี้
เจอเจอท้องไอ้ลูกไอ้ลูกกุ้งไปเต็มเต็มเลย
โอ้ลูกแกเข้ากล้องเลยนะไอ้กุ้ง เออมันต้องแบบ shading ครับ
ไม่มี shading สีน้ำตาลด้วยนะเอาแบบเท่าที่มีอ่ะ เขาลืมหยิบมาว่ะเขา
เขา
ยังเหลืออยู่เนี่ยอันนี้ของพี่ยังใช้ได้อยู่นะ
ในเมืองฝนตกนะคะประกาศ
เยอะไหม
เยอะไหม
ตกหนักหรือเปล่า
ในเมืองไม่ค่อยเยอะ
ไม่ไม่เยอะคุณยุพินบอก
ทิติมาเธอนี่นะ
ต้องทำนะคะ
เธอชอบมาบังหน้าจอ
ไม่มันแก่
รอฝนซา
เยี่ยม
ตกไม่หนักไม่เป็นไร
ทิติมาเธออย่าบังพี่เก๋ของเราพี่เก๋ของเราก็อยากออกทีวี
หัวขาดเบา
ผมมาถึงได้มือบัง ถ่ายรูปตานี่ถ่ายรูป
เอายัง
ลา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 หน้ากล้อง
ขอไฮไลท์นะเยี่ยม
เขาบอกจะถ่ายหนังก็ถ่ายหนัง แล้วก็ถ่ายหนัง ถ่ายหนังอยู่
พี่มันเขาเคยออกรายการของ YouTube ไปแล้วนี่รายการใหม่
เป็นยังไงคะการแต่งหน้า
สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าน้อยสงสัย
ก็
ป้าน้อยสงสัยว่าทำอะไร
หัวเจ๊ง
ครัวเจ๊งตั้งแต่นั้นมาครัวเจ๊งครับ ครัวแล้วแต่มั่นยังคิดเมนูไม่ออกเลยพี่มั่นบอกยังคิดเมนูไม่ออกเฉย
ใส่แล้วใครก็ทำอะไร
เออเรียกเรียกเรียก
เออหันหน้าหาแสงหน่อยดิ
เออ
กล้องเขาสิครับ
เอากล้อง
หน้ามันจะมีดำ
อูนใบหน้าดูเรียวขึ้นนานเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
เฮ้ยดินสอเห็นคิ้วหมดเลยว่ะ
รายการของเราเนี่ยจะสู้ครัวแล้วแต่มั่นได้ไหมครัวแล้วแต่มั่นมีคนดูสามสิบห้าคนเยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะเขาถ่ายวิดีโออยู่
ไหนค่ะไหนล่ะ
ตึกหน้าใส
ตายแล้ว
เลยค่ะ ดีไหมคะ
แตกต่าง
แตกต่างจากเดิมค่ะที่แก่ก็แก่มากขึ้นนะคะ
จากไม่แก่ก็แก่เลย
ตามมาเอาสามใบเนี่ย ตามมาเอาสามใบ
มานี่มานี่เข้ากล้องเข้ากล้อง
สี่อะไรนะ
ดาราเยอะมานี่มานี่ดาราเยอะรายการเนี่ย
แป๊บนึงอันนี้ใส่ที่ด้วยหนู
เอาพี่นกเอาด้วยไหมพี่นกเอาด้วย
ใส่เนี่ย
เสร็จยัง
ธรรมชาติมากเลยอ่ะ
ถ่ายไปแล้วล่ะ
ได้เรียบร้อยเรียบร้อยธรรมชาติ
เอาเร็วๆเหรอไอ้หนู
กำลังเข้าเรียบร้อยแล้ว
เออน่ะเอากำลังจำเลยเนี่ยเพราะว่าเห็นว่า ก็เด็กสอบเสร็จบ่ายโมงอ่ะ
พี่มันหน้าเหมือนหน่อย เขียวเขียวไงไม่รู้ว่า
เฮ้ยพี่ถ่าย
ไม่ใช่ไม่เหมือนคนแก่แล้วเหมือนซอมบี้อ่ะ
เหมือนผี
หน้าเหมือนแบบว่าโดนต่อยมาว่าเหมือนซอมบี้เลยอ่ะ
มันเขียวไปเยอะไหมเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยน้องนุชแกไม่เคยเข้ากล้องเลยมานี่มานี่มานี่โอ้โหแกอย่าบังน้องนุชแกอย่าบังน้องนุช
แกต้องให้มันไปล้างใหม่ไหมเนี่ย
แกอย่าบังน้องนุชตรงนี้
เหมือนซอมบี้เลยอ่ะ อย่า
ใคร
ไอการไอการ
แกอย่าบัง
มึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้นี่
แกอย่าบังแกอย่าบังแกอย่าบัง
อะไร
แกอย่าบังแกอย่าบังป้าฉันป้าฉันจะออก
ยิบยิบ
ยูทูบ
เข้ากล้องเข้ากล้อง
ยิบยิบ
อันนี้ก็เข้ากล้อง
อยู่
ไม่รู้
เหรอ
นี่ไง
เหรอ
กล้องไหนวะ
นี่ไง
กล้อง เอาตายหา
ยืนบังกล้องปากแตกๆด้วย
ความจริงอะแกไม่ต้องรองพื้นมันเยอะก็ได้แล้ว แกใส่ซะเยอะเลยด้าใส่ซะหน้ามันเขียวไปเลยกลายเป็นคนโดนต่อยไข่มา
ใส่แป้ง
กีดหน้าผากหน้าผากให้มันเป็นเส้นๆริ้วๆ
เออเส้นตรงเออใบหน้า
เออแถวหน้าผากเออให้มันเห็นได้ชัด
แกทำหน้าย่นย่นเลยดิทำหน้าผากย่นย่นเลย ขมวดคิ้วอ่ะเอ้ยย่นย่น
โทษทีวันนี้คุณครูกลับบ้านไปละ
นี่นะ
คุณครูรีบคุณ
อ้าวฟังสิ
คุณครูรีบไปอาบน้ำกลัวไม่มีน้ำจะอาบ
คุณครูอาบน้ำเปิดใจแล้ว
คุณครูกลับบ้านแล้วไม่ได้เรียน
ยกประโยชน์ให้จำเลย
ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้พอได้ได้
ได้โอ้โหโคตรแก่
ไป
ไหน
ไปเปลี่ยน
เลยอะ
ดูสิดีมากเลย
เสื้อเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไหนดูสิ
เอากุญแจที่ไปล็อกห้องนะ
อย่าเดินต้องเดินค่อยๆเดินเลยนะ
เอ้ย ตรงคอหน่อยหน่อยมะเพิ่มตรงคอหน่อยติเดี๋ยวมันไปเปลี่ยนเรียกเอ้ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยเดี๋ยวมาเติม
เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
อย่าให้มันเปื้อนเสื้อนะเว้ย
คราวหน้าไม่ต้องรองพื้นก็ได้อันนี้อย่างเดียวเลยเนี่ย
เออความจริงอะลองปัดให้มันเฉยๆแล้วก็กรีดอย่างเดียวเลย
ถอดเสื้อ
ไหนหันมาดิ
กางเกงถอดเองเสื้อกว้าง
หันมาดิ
พอได้พอได้เดี๋ยวมันไปเจอแสงมันจะสว่างเอง
เออ เออแก่แก่เว้ย
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม เตรียมตัวพบกับโลกใบใหม่